สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 5 เดือน 12 2566 นะครับ พามาเลือกกลุ่มนาฬิกาสำหรับเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อหลายๆคนนะครับ เป็นกลุ่ม Original Diastar เรือนที่ผมถืออยู่ในมือนี่ครับก็คือ Limited Edition ครบรอบ 50 ปีนะครับ เรือนนี้ถือว่าสวยมาก ซื้อของขวัญให้กับคุณพ่อเนี่ย ผมว่าเรือนนี้ คุณพ่อนี่ยิ้มแก้มปริเลยนะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่บอกราคาก่อนเลยครับ อยู่ที่ 60,700 บาท Limited Edition นะครับ เรือนนี้จะไม่ลดราคานะครับ แต่ว่าด้วยเป็นเดือนพิเศษของเดือนสิ้นปีนะครับ December นะครับ เป็นเดือนที่ดี ลดให้ 5%ครับเรือนนี้ ก็เชิญมาช็อปซื้อเลือกซื้อได้นะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ส่วนเรือนนี้เป็นเรือนที่ขายดีตลอดกาลนะครับ ครบรอบสีทองทำออกมาครั้งแรกเลยนะครับ รุ่นนี้ ตั้งแต่ 1972 เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 44,800 บาท เป็นรุ่นขายดีตลอดกาลไซส์ 35 มิลครับ สายจะออกเป็นสายคลาสสิกดั้งเดิม สายบางครับ แล้วก็ในเรื่องการรับประกันตัวเครื่องรับประกัน 5 ปีกันเลยทีเดียวนะครับ มีวันมีวันที่นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ diamond นะครับเพชร 15 เม็ด เป็นสายหนานะครับ ทรงสปอร์ต buckle ไทเทเนียม ใส่ล้างมือได้นะครับ ใส่ล้างมือกันน้ำ 300 เมตร รับประกันตัวเครื่องด้านในนะครับ ในเรื่องการรับประกันน้ำเข้าพวกนี้ รับประกันสูงสุดถึง 5 ปีเลยทีเดียวนะครับ สวยงามครับมีพรายน้ำตรงจุดไข่ปลา ถ้าเรือนเพชรเนี่ยเห็นไหมความวิ้งของเพชรทะลุออกมาตรงกระจกเลยครับ สวยจริงๆ ส่วนถ้าชอบสปอร์ตเรือนใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ รุ่นนี้ไซส์ 38.5 มิลนะครับ ไซส์ใหญ่ข้อก็จะหนาหน่อยนะครับ เป็นเม็ดมะยมเกลียวกันน้ำ 100 เมตร ตรงนี้ทั้ง 4 เรือนที่ผมหยิบขึ้นมาโชว์ให้ดูนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของกลุ่ม Diastar แล้วครับ คัดสรรออกมาแล้ว body นะครับ ตรง tungsten carbide อันนี้เป็น tungsten carbide นะครับ หรือว่า hard metal นะครับ Rado จะเรียกกันทนทานต่อการขีดข่วนนะครับ ใส่ดูเงาอย่างนี้ตลอดกาลนะครับ ของขวัญวันพ่อเดือนธันวาคมนะครับ ของขวัญปีใหม่ก็รุ่นนี้ถูกใจแน่นอนครับสี่เรือนนี้ โอเคครับ พามาชมประมาณนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ